ครับหลังจากย้อมผมด้วยสีน้ำตาลแดงครับผมที่ได้ออกมาครับ สีน้ำตาลแดงครับ ที่ลงไลฟ์สดเมื่อกี้นี่ครับ ผมที่ได้ออกมานี่ครับสีน้ำตาลแดง สวยเลยครับหลังจากสระได หนีบด้วยไหมหัวนี้ หัวนี้ไม่หนีบนะครับ เพราะชอบรัดผม ด้านหลัง ร้อน เวลาทำงานสะดวก ครับทำก็จับ ชอบผมเหมือนเดิมนะครับแบ่งผม แบ่งเสร็จแล้วก็ ปล่อยชายไว้เตรียมลงมาทีละนิดทีละนิด อันนี้ไดนะครับได ก็ทำเหมือนกันก็ตัดซอยเลยแหละ จับช่อผมไว้แบ่งผมไว้ ปล่อยชายเหมือนเดิม เขาเป็นอาจารย์หลักของการทำผมอยู่แล้วการ แบ่งผม จับช่อผม สะดวกในการทำ สีน้ำตาลแดงครับ ใช้ลมกลางนะครับเป่า ระยะห่างก็ตามช่างเลยครับ ไม่ต้องไปจี้